สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ALTITUDE ผนึกศรีสวัสดิ์จัดแคมเปญช่วยผ่อนดาวน์ เสริมสภาพคล่องทางการเงินของคนซื้อบ้าน ALTITUDE Development ผนึกกำลังบริษัทศรีสวัสดิ์แคปิตอล จำกัดหรือ SCAP ให้ผู้บริการสินเชื่อรายย่อย เติมสุขให้คนอยากมีบ้านช่วงโควิด ช่วยลดข้อจำกัดเพิ่มสภาพคล่องด้านการเงิน ด้วยสินเชื่อรายย่อย ด้านสองผู้บริหารเชื่อความร่วมมือนี้ช่วยเสริมความแข็งแกร่งในภาคธุรกิจ รับดีมานด์ด้านที่อยู่อาศัยจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคโควิด สิบเก้า เริ่มให้บริการลูกบ้าน ALTITUDE แล้ว นายชยพล หันรุ่งโรจน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ALTITUDE Development จำกัด หรือ ALTITUDE เปิดเผยว่า บริษัทได้ตกลงในความร่วมมือบริษัทศรีสวัสดิ์แคปิตอล จำกัด หรือ SCAP หนึ่งในผู้นำด้านสินเชื่อรายย่อย เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในโครงการของ ALTITUDE ได้มีความคล่องตัวด้านการเงิน ด้วยแคมเปญการจัดการช่วยผ่อนดาวน์กับโครงการที่อยู่อาศัยภายใต้การพัฒนาของ ALTITUDE ทุกโครงการ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการ ประกอบด้วย คอนโดมิเนียม โฮมออฟฟิศ ทาวน์โฮม และบ้านเดี่ยว ได้แก่โครงการ ALTITUDE Unicorn สาทร ท่าพระ ALTITUDE Symphony เจริญกรุง One ALTITUDE ALTITUDE สามย่านสีลม ดิวันพาร์ค ศาลายา ALTITUDE Proof เกษตร ALTITUDE Craft บางนา ALTITUDE Forest รัชดา ALTITUDE Forest อารีโมนูเมนต์ ALTITUDE Mastery สุขุมวิท และ ดิวัน เบลจิโอ หากลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ และเข้าเยี่ยมชมโครงการต่างๆของบริษัทได้ทุกวันผ่านช่องทางออนไลน์ และเยี่ยมชมโครงการได้ตามปกติหากสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้ว ความร่วมมือครั้งนี้ของ ALTITUDE และ SCAP เป็นการปรับตัวภายใต้สถานการณ์โควิด และเพื่อเป็นการช่วยให้ลูกค้าที่สนใจซื้ออสังหา ภายใต้การพัฒนาโครงการของ ALTITUDE ลดความกังวลเรื่องการชำระเงินดาวน์ ทำให้ลูกค้ามีความคล่องตัวมากขึ้น ด้วยขั้นตอนการขอสินเชื่อที่ลดลงไม่ต้องยุ่งยากเพื่อหาเงินก้อนโตมาจองบ้าน โดยต่อไปนี้ SCAP จะเข้ามาสนับสนุน และทำเรื่องยากของลูกค้าให้เป็นเรื่องง่าย ลูกค้าจะได้รับความสะดวกด้านการจ่ายเงิน จ่ายค่าเงินดาวน์ ซึ่งทำให้สภาพคล่องในการใช้จ่ายของลูกค้าเพิ่มขึ้น ด้านความร่วมมือในอนาคตทั้งสองบริษัท ยังคงมองหาโอกาสความร่วมมือต่างๆในการพัฒนากลุ่มผลิตภัณฑ์ เพื่อขยายฐานลูกค้าให้กว้าง และครอบคลุมลูกค้าในทุกไลฟ์สไตล์ ตามเป้าหมายของ ALTITUDE และสู่การเป็นผู้นำด้านบริการสินเชื่อแบบครบวงจรของ SCAP นายวิชิต พยุหนาวีชัย กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีสวัสดิ์ แคปิตอล จำกัดหรือ SCAP กล่าวว่าความร่วมมือกันของ SCAP และ ALTITUDE ครั้งนี้ เป็นการเสริมความแข็งแกร่งในภาคธุรกิจในยุคโควิด สิบเก้า ซึ่งจากเดิมที่ทาง SCAP SCAP มีผลิตภัณฑ์สินเชื่อรายย่อย และสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ใหม่เป็นหลักอยู่แล้ว ครั้งนี้เป็นการขยายตลาดให้เข้าถึงผู้บริโภคด้านที่อยู่อาศัย โดย ALTITUDE และ SCAP ยังยึดแนวคิดเข้าใจเข้าถึงความต้องการของผู้บริโภค ที่ปัจจุบันพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยได้ปรับเปลี่ยนไปจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่คนส่วนใหญ่ต้องทำงานที่บ้าน หรือ work from home ทำให้ความต้องการที่จะมีบ้านเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้เพื่อลดการเดินทาง ลดความเสี่ยงในการกระจายตัวของเชื้อโรคในปัจจุบัน รวมถึงทุกโครงการของ ALTITUDE ได้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปในทุกยุคสมัย ซึ่งจากความสำคัญดังกล่าว ทำให้ ALTITUDE ต้องการเพิ่มความสะดวกให้กลุ่มคนที่อยากมีบ้าน สามารถมีบ้านหรือที่อยู่อาศัยได้ง่ายและสบายมากยิ่งขึ้น ผ่านความร่วมมือของ SCAP เพื่อตอบสนองให้กลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจโครงการที่อยู่อาศัยของ ALTITUDE โดยลูกค้าของโครงการที่ประสงค์จะมีบ้านเป็นของตัวเองสามารถเป็นเจ้าของได้โดยไม่ต้องวางเงินดาวน์หรือหาเงินก้อนโตมาชำระให้กับโครงการ ทำให้การมีบ้านง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ผู้สนใจสามารถติดต่อโครงการของ ALTITUDE ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆ จากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ